สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กับครูเอ็กซ์เช่นเคยนะครับ ในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับ ระดับชั้นป.3 นะครับ เด็กๆนำหนังสือเรียนขึ้นมาดูประกอบเลยนะครับ เราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ สังเกตสู่สร้างสรรค์นะครับ เด็กๆ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับก็คือสร้างสรรค์งานออกแบบนะครับ ก็คือเรื่องสุดท้ายของหน่วยนี้แล้วนะครับ ในหน้าที่ 16 นะครับ ตัวชี้วัดที่2 1.1 ป.3/3 และป.3/10 นะครับจำแนกและบรรยายลักษณะรูปร่างรูปทรงในการออกแบบสิ่งต่างๆ ในบ้านและโรงเรียนนะครับ สร้างสรรค์งานออกแบบนะครับ สร้างสรรค์งานออกแบบก็คือการยกตัวอย่างให้เข้าใจอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่น ในโรงเรียนนะครับและห้องเรียนของเรานะครับ มีสิ่งต่างๆที่ถูกออกแบบมานะครับอย่างลงตัวเลยนะครับ อย่างเช่น ห้องเรียนที่มีโต๊ะนะครับ เก้าอี้ กระดานดำโต๊ะครู ลูกโลกนะครับ รูปภาพติดฝาผนัง หรือทุกสิ่งนะครับล้วนมีสีนะครับ มีสีสันและมีรูปทรงรูปร่างนะครับ พื้นผิวที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับเด็กๆ ดังตัวอย่างในภาพต่อไปนี้นะครับ เด็กๆดูช่วยกันนะครับว่าภาพแต่ละภาพมีอะไรบ้างนะครับ ลองคิดตามกันสินะครับ เด็กๆนะครับลองหัดสังเกตเส้นนะครับ สีรูปร่างนะครับ ตลอดจนพื้นผิวและสีสันของสิ่งต่างๆนะครับ รอบตัวเรานะครับ จนจำได้นะครับ จากนั้นแล้วนำมาถ่ายทอดในงานศิลปะด้วยลายเส้นแล้วลงสีนะครับ จะได้ภาพที่สวยงามนะครับ เด็กๆลองปฏิบัติดูนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ถ้านักเรียนลองใช้ความคิดนะครับ ความสร้างสรรค์มาออกแบบสิ่งต่างๆ ที่มองเห็นนะครับ ให้แปลกใหม่จากความเป็นจริงนะครับ นักเรียนก็จะได้ผลงานนะครับที่น่าสนุกนะครับ และทำให้น่าตื่นเต้นท้าทายมากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการออกแบบงานโดยทั่วไปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคุณครูจะให้พวกเรานะครับลองสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ให้นักเรียนนะครับสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานะครับ แล้วก็วาดภาพระบายสีสิ่งของนะครับ สิ่งที่ตนเองเห็นทั้งที่ชอบนะครับ ที่ตนเองชื่นชอบนะครับ คนละหนึ่งภาพนะครับ มาเป็นการบ้านนะครับ เด็กๆ ลองปฏิบัติดูนะครับ สามารถลงสีวาดภาพได้ตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเลยนะครับ สรุปนะครับเด็กๆ ถ้าเรารู้จักสังเกตสร้างสรรค์นะครับ เส้นสีรูปร่างรูปทรงต่างๆนะครับ ตลอดจนพื้นผิวและสิ่งของต่างๆนะครับ สีสันต่างๆ รอบตัวเรานะครับ จนจำได้ จากนั้นเรามานำมานะครับ ถ่ายทอดในงานทัศนศิลป์นะครับ ในงานศิลปะด้วยการวาดลายเส้น แล้วจึงลงสีนะครับ จะได้ภาพที่สวยงามตามมานั่นเองนะครับเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะครับครูเอ็กซ์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมสอบด้วยนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ